มาพี่น้องกลับสุขสบายดี อ่ะ อ่ะเอาไปให้แหละ
คุณไป อะไร
เขาจะเอาไปกินตัวไหนหรือว่าเอาให้เขาเบิด
เอาให้เขาเอาไว้
สปายบ่ ทั้งหักทั้งห่วง พุ่มพวงสวรรค์บนหาง อยากได้อายมาแนบข้าง อายจะบ่วาง ให้ตื่นพะวง พี่ช้าง
มามามาอย่าไปทันนี่แหละอย่าไปทัน เอามาดีกว่า
<laughs>
มาทักว่าคนละเธอเด้อ
ไป
ไปเฉย
เพื่อจะไปงมหอยไป
ไปงมหอยไป
ไปให้เขากินก่อนเดี๋ยวมาจะกินเนาะ
ลุมโห
อยู่ลุมมีบ่
นี่แล้ว
มีได้หอย บ่ถือแหกะยาละหอยมันยาก
เอา
แฮะง่ายว่ะ
อืม
เออแหหวานเนาะ
ไอ้มอนก็ไอ้มอนก็ฮะ
หาอีมอนแน่
อามอน อ่ะ
ไป ไปติ้ง
ให้เขากินกัน
ไปลงนะ แล้วผมจะปลา
มาพี่น้องกับสุขสบายดีตอนนี้เขาก็
นี่แหละแหจ้ะ
ฮะ
นี่แหละ
ถือรถละ
แน่ อย่าให้นะ
ไปให้ไปไป หลังจากแล้วให้แล้วหน้าพี่น้องมา
ชูหิว ชูหิวขู่แฮไม่ได้ชู
ให้เขาหามเอา
น้ำทำกันนะฮะ
ไปย่างน้ำตันสะพอดไป
เกี่ยวกัน น้ำขู่แฮแน่ใช่ละอีมอนมาพี่มอน อย่าน่าจะเก่งคุณยางกัน
ไป นี่ สะพอนเดี๋ยวกินหอยพาม หยุดก่อนหยุดก่อน พาสะพอนก่อน หยุดก่อน เอามาสัมภาษณ์ก่อนหยุดอันนี้ชื่อยัง ฮะ เจ้าชื่อยัง
ชื่อติ่ง
คนนี้เด้ ฮะ บอกเลย
บักละมัน มัน
คนนั้นเด้ ฮะ
บักแหละ
ฮะ
ไม่บอกค่ะเลย
อักก้อย
ผู้เสื้อขาวนี่ชื่อยัง
ชื่อสาว
ฮะ
ใช่ไหมคะ
ชื่อแม่จ๋า
เออ
ไป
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 บายบายลง
ชูยางน้ำหลังพี่อีอีอีสากับอีกวาค่ะ
หลานสะพอนเบิดกูคนเลยหน่อย ไปยางท่านเขาจะ
เออให้เขาไอ้ติ่งยาง ก่อนเขาเขานั่ง ทุกใจอีโตกระโปรงพึ่งนี่ตี้ข่อย
<laughs> ไม่ใช่
นี่เจ๊ก็ถึงละจ้าบาทเนี่ย ถูกแม่จะหนีวะ
ผู้ลงให้ลุมผู้ลงให้ชุดผู้ละชุด ลงมันให้หน้าชุด
พูดอยู่หน้ายายนี่นะคะไม่ดังไม่โป่ง
ให้หน้าชุด
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแขน
ว่าสิเป็นหวานแหอยู่ปะช่วย
ให้เขาเบาหันวะ
มันบ่เป็นได้ <laughs> อย่ามาใส่ได้
เป็นแบบน้องคนตึกบ่อย
สะพอนนี่เราเคยหวานอยู่
คอย คอยไปไม่ติ่งอย่าดึงอีมันหลายมันสิเมื่อยฮะ คอยไปทำกันนะอย่าดึงมันหลายนะ มันเมื่อยมาหน่อยหน่อยนี่คือไปสาลุดหมูเลยเรา
มาพี่น้องมื้อนี้ก็ มา มาหาหอยเนาะพี่น้องเนาะ มาหาหอยพี่น้องมื้อนี้ สะพรพามา
ว่าซะในดอก
งัด ต้นประโคกกับพี่น้อง
คือพอไปทางหกอะไรปติ
โอ้ผู้นำหน้าพาทางนี่กัน
เพื่อพาไอ้มอนไปหกอะไรนะมอน
โอ้ไตขัว
อย่าแก มันไหลอย่าแกไอ้มอนเนาะ ในครัวนี่หิวไปผู้เดียวก็ได้เออ
ไปยัง
วิทย์ขั้นหน้าก่อนจะห้ามติ่ง แน่บ้านนี้ตัวหน่อยบ่เป็นไปเช็ดตัวขัวตะลอ หมดคานเลยบ้องเออสาวสิชูสาวสิเอาไปนี่บ้อง ไปกว่าไป เฮ้ยมาจูงอันนี้อีต้นอีต้นนี่นี่ เฮ้ยหมดคานแห่งครบตีนเขาฮะ
ย่างมาย่างมา
มันบ่เป็น
ย่างไว้ไว้ ขอยามันหักเนี่ยมา มือมา
บ่หังบ่หังอืม เขาอยาก
เออเอา
อันนั้นแหละอยากมาน้ำหมูเห็นบ่ ตกตายหรอและ อะไรเปิดผู้ใหญ่มาขั้นแดงคอกัน
มาพี่น้อง มันนักโคกบ่นี่
ไปเล็กผู้ผู้ผู้นะ
บ่แม่นน้องเทิงนี่บ่
บ่น้อง ไปตามไปค่อยมาดำนาไปค่อยแก้
ขี้ลายลีขาวแถวนี้ ไปยัง
ชอบผู้ชายอีน่ะมาหน่อยนี่นี่
มามามา
แห้งซาลุดหมู อุ้ยชูอย่ามาเด้อประเดี๋ยวทางนี้หมดขั้นแดงครบแล้วนี่
โอ้ ไปจะไปโคยุดนะมันครบบ่
แดงครบกูแหละอย่ามาเด้อทาง พ่อแม่งขับกับมีกอกอันนี้
เนื้อมันกินจนเหี่ยนเบิด
โอ้ ดอกมันได้มันมันแม่นเหียนนี่
<laughs>
เออเนาะนั่นแหละ
ไปข้ามข้าม
ความ นี่ละชูลงน้องนี่ละชู
ไปโอ้ยแม่เต็น
ละลงทางนี้ละ
เครียดเครียด
เหยียบเข่าด้วยอีกว่าอีช้า
ขี้ล่ายเลยข่าวแถวนี้ ขี้ล่ายเลยเนาะ
อืม มีแต่หยามึงว่ะ
มันไม่ยากขี้ล่ายแดงเป็นเวิน
มึงได้ลองหวานมึงแค่นี้เนาะ เบิ้ง ที่ลองหวานมึงดูมอนเอ้ย จักที่ได้หรือบ่
มาพี่น้องคลิปนี้ก็จบเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อสะพอนวันหอยกะ